ข้อแนะนำสำหรับลูกค้าที่ใช้ Synology นะครับ แล้วโดน Ransomware นะครับ หลังจากการกู้ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ทางบริษัทเราเนี่ยจะทำการเคลียร์เครื่องให้นะครับ ด้วยการ Factory Reset นะครับ หลังจากนั้นก็จะอัปเดตซอฟต์แวร์ทั้งหมดให้ใหม่ให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพราะว่า ปัญหาหลักๆที่ โดน Ransomware เนี่ยเกิดจากการใช้งานที่ไม่ได้มีการอัปเดต โอ เอส เลยนะครับ เหมือนโทรศัพท์อะครับ มันจะมี Android เวอร์ชันใหม่ iOS เวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว เกิดจากการที่เราไม่ได้ใส่ใจมันเลย ก็คือมันมีช่องโหว่แล้วเราไม่ได้อัปเดตเพื่อปิด พอมันโดน พอช่องโหว่เนี่ยแฮกเกอร์มันรู้มันก็เข้ามาเรียกค่าไถ่ไฟล์ข้อมูลเรานะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาข้อมูลหายนะครับ หรือเครื่อง เอ็น เอ เอส โดน Ransomware นะ สามารถส่งเข้ามาสำนักงานเอามาตรวจสอบอาการก่อนได้ฟรีครับ หากกู้ไม่ได้ไม่มีค่าบริการครับ
เดี๋ยวชีวิตจะแซงไฟหาย เอช ดี ดี พังไม่มีเตือน ต้องจำเอาไว้ สำรองทุกคืน yeah, yeah, yeah. ATL Recovery เข้ามาจัดการไฟให้ไม่ต้อง panic เรามีแผนงาน เอส เอส ดี เอช ดี ดี หรือการ Memory เรามี tech ทีมงานที่ Energy กู้เสร็จเราต้อง backup double check Cloud External อย่าได้